สวัสดีครับกระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็มาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านนะครับ ผมจะมาบอกท่านว่า ค่ำคืนนี้นะครับเราจะพบกัน กับไลฟ์สดของผมในช่วงเวลา 2 ทุ่ม นะครับ ของวันพุธที่ 21 ธันวาคม 2559 มันจะเป็นไลฟ์ครั้งที่ 3 ของผมแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกกล่าวถึงเรื่องราวอันเป็นเรื่องที่สำคัญ มาก นะครับ จะมาบอกถึงการโคจรของดาวพุธ นะครับ ดาวพุธหรือว่า Mercury นะครับ ซึ่ง ตั้งแต่ช่วงวันที่ 19 ธันวาคมเมื่อ 2 วันก่อนเนี่ยนะครับ แล้วก็จากช่วงนี้ไปจนถึงประมาณมกราคม แล้วก็อีกรอบหนึ่งประมาณช่วงเมษายน ดาวพุธตรงนี้มีการเดินถอยหลัง นะครับ จริงๆแล้วหลายท่านคงได้ยินได้ฟังไปแล้วล่ะ นะครับ เดินแบบ moonwalk แบบไมเคิลแจ็คสันนะครับ แล้วก็การเดินถอยหลังของดาวพุธตรงนี้นั้น จะส่งผลกระทบต่อทุกๆราศี ผมได้โปรยได้เกริ่นให้ฟังไปแล้วบางราศีนะครับ แต่ว่าในไลฟ์สดของค่ำคืนนี้ ผมจะมาบอกว่าการเดินถอยหลังของดาวพุธตรงนี้ส่งผลอย่างไร กับทุกๆราศีเรียงไปเลยทั้งหมด 12 ราศี ท่านจะได้มีแผนที่มีพิมพ์เขียวนะครับ มี อะไรบางอย่างที่คอยบอกท่านว่า ท่านจะมีแผน ในการ วางแผนงานหรือแม้แต่เรื่องของการเงินหรือความรักของท่านอย่างไรนะครับ เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าการโคจรของดวงดาวแต่ละดวงเนี่ยมันมีการโคจรที่แตกต่างกัน อย่างดาวพุธอันเนี้ยในการเดินถอยหลังของเขาเนี่ยก็จะหมายความถึงการเดินในลักษณะที่ มีผลต่อเขาเรียกว่ามีผลต่อ องศาของดาวต่อทุกๆราศี นะครับ แล้วก็ช่วงเบรกสุดท้าย 20 นาที ผมก็จะมาแนะนำกับเพื่อนๆถึงการเลือกใช้ เลขเบอร์โทรศัพท์ที่เป็นมงคล นะครับ อย่าลืมนะครับ คืนนี้เรามีนัดกันในช่วงเวลา 2 ทุ่มตรงทางเพจ ซินแสหมิง พงศ์สดายุ นาคทอง แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ